พี่เป็นไอ้ฟ้าผมเป็นไอ้เขียว 5 AM คือตี 5ตอนเช้าใช่ไหม AM
มั้ง
<laughs> ไปไหนดี อ่ะ มาร์คเล่นๆแล้วกัน
ที่นี่มันโรงพยาบาล
โฮเซน โฮเซน โฮเซนอีกแล้ว
โอเซนโอเซนโอเซน
ไม่ใช่บ้านของเรานะ คุกของเราพี่ <laughs> เอา
ถึงทุกจุด
ฮาโปยังถึงเลย <laughs> ไปเลยเพื่อนไม่ตามหรอก เอาตามเหรอ ไม่กดติดตาม
แปปลา
เฮ้ยสนุกเลยนะแพ้ปลานั่นนะ โอเค700กลางร่มแล้วผม
แปปลาไหม
เดี๋ยวดูก่อนมีคนมา มีข้างล่าง1คน1ตี้ลงหมู่บ้านมาร์กเหลือง1ตี้อะ1ตี้ที่ว่าคือ3คนเป็นอย่างน้อย
ไปลง
หมู่บ้านนี้เหรอ
บวก เออ
ตัดสายร่มกลางอากาศได้ไหมแล้วไปกระตุกร่มตอนใกล้ถึงพื้นเนาะ
ลองดู
ไม่มี
เอาเดี๋ยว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  ไอ้สองคนนั้นลงแต่แม่งไอ้ส้มเอารถไปแล้ว
ทำไมอ่ะ เอาแย่ละแย่ละ
กูไปเลยเพปลาแล้วนี่
แล้วทิ้งไอ้เหลืองเฉยเลย ไปรับไอ้เหลืองด้วย
ไม่ทันได้รับเหลืองไปซะแล้ว
ยังไม่ทันถึงพื้นเลยเหลืองไปเกิดซะละ ช่วยไม่ได้ไม่กดติดตามตั้งแต่แรก ถ้ากดติดตามผมตั้งแต่แรกนะป่านนี้ยังไม่ถึงพื้นเลย
มาแล้ว
<laughs> ไอตัวที่ทิ้งไอเหลืองนะไอส้มนะ
เออ
เสียชื่อหมดไอส้มทิ้งไอเหลืองได้ไงนายทำไอเหลืองได้ลงคอ
ทำไมกูรู้สึกว่ามันมา
ใครมา
มันต้องมา ไอ้ตี้นู่นแหละ
งั้นเราก็ควรจะรีบต้องไปแล้วล่ะไทตีนนจะมา
แต่มามันก็พอจะงัดได้นะ
ใช่ผมว่าสู้ได้
ไปปืนไปปืนอยู่ไหน
ไม่มีหรอกของอย่างนั้น ไม่ drop หรอกมากนะ
ไป ไปปืนหรือเก็บเสียงไม่มีเลยเหรอ
มีแต่ SMG อ่ะเจออยู่ที่หนึ่งจะจำไม่ได้แล้วตรงไหน เอ้ยวงไม่ไกลนี่ว่า
วงไม่ไกลอ่ะแต่วงเราต้องไปหามัน
เท่านี้ เหรอ
ไปไหม
มันต้องไปสินะ
ใช่
พี่มีลูกเจ็ดอยู่กับตัวบ้างปะ
มีเยอะแยะ
เดี๋ยวค่อยขอแล้วกัน ผมเอาใช้สไนด์ผมมี25นัดแต่ไม่เป็นไร ค่อยหาเพิ่ม ไม่เจอC4เลย
เฮ้ยไกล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 
ไม่ทันวิ่งอ้อมรั้วไปโน่นละ หายไปละ เอ๊ะได้ยินเสียงแต่ยังไม่เห็นตัวแฮะ75แน่ๆฝั่ง75นี่เจอละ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  อยู่แถวนี้ วิ่งวนอยู่แถวนั้นแหละ โดนน็อก
อุ้ยโดน
น็อกเฉย คูณ4ด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ หินมาร์กส้มนะด้านขวามันจะออกโอเคนั่นแหละพี่ ไม่ตุยใช่ไหมอัดไม่ตุยใช่ไหม มีสโคปไปเนี้ยที่ดีกว่าคูณ4อ่ะขอคูณ8สักอันเถอะ
มันเจอตำแหน่งกูแล้ว
ใช่มันเจอแล้ว ผมก็เจอแต่คูณ4เหมือนเดิมเลย บ้าจริงเอ้ยใครมากระโดดอยู่ตรงนั้นวะ แล้วยิงผมด้วยนะ
เป็นไงมีอะไรบ้างตรงนั้น
ไม่มีสโคปที่ต้องการเลยพี่ ไอ้วิ่งออกไปเมื่อกี้อยู่ในนั้นหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย ใช่อยู่ในควันนะตอนเนี้ย
ไปที่อื่นไปวงบีบแล้ว เอ๊ะอีกนาทีกว่าวงบีบนะไปที่อื่นดีกว่า
มันปะทะอยู่
เพื่อน เราไปดักฝั่งโน้นแล้วอะ
มีอะไรดีๆบ้างนี่
พี่อยากได้อะไรอะ คูณ3แล้วก็ปืนไอ้นั่นอะ M79 เพื่อนไปดักมันอะถ้ามันจะออกมามันก็ต้องเข้าวงทางนี้อะ หรือไม่ก็อ้อมไปไกลๆอะ ไม่รู้ในเมืองมีรถหรือเปล่านะแต่ผมเอารถมาให้หมดเลย หลังอะ
ว่าไข่มันแปะแปะแปะอยู่ไหนวะ
นี่ผมเลยเอารถบังไว้ก่อนไงยังไม่เห็นตัวเหมือนกัน
ไปเพื่อนส่งสัญญาณแล้ว
ไปเข้าชาร์จละ อยู่บ้านนี้เหรอ ระเบิดนะ ผมได้วะ ผมได้วะผมได้วะ <laughs> ผมได้วะ <laughs>
โถ กู
มีรถมามีรถมา ไปละไปละไปละโอเค มันมีคูณอะไรบ้างอ่ะ
คูณสาม
แย่กว่าผมอีก ไปดีกว่า
ศพอื่นที่มันยิงกันต้องอยู่ตรงนี้มึง
ศพอื่นไปไหนหมด
เออ
ไปเลยไหมเรา ไปดีกว่ารถคนละคันกันหมดเลยนี่ เราไม่จำเป็นต้อง นั่นด้วยกัน
ไม่อยากเข้าเมืองเลย
งานอ้อม
เจอละ
ห
ไม่รู้มีหรือเปล่า
มู่บ้านที่น่าจะมีแน่ๆ <laughs> เอาดิมีก็เอายากไม่ยากเลย ปึ๊บพับไม่มีใครเอาคูณ8มาทิ้งไว้ในห้องน้ำบ้างหรือไงวะ
เกมที่แล้วกูก็ถามแบบนั้น
มีก็แปลกอะเนาะ
คูณสี่อีกแล้ว
หนีกันไม่พ้นไอ้คูณ4นี่ วงก็รักเราเกินบางที <laughs> บ้านนี้นี่บันเทิง
เฮ้ ยที่ปักกี้ที่ปักกี้ที่ปักกี้
โอเคเห็นแล้วบักกี้ โดนดิ เล็งอยู่นาน
อ่า
อ่ะตีลังกา อุ้ย เกือบไปแล้ว
<laughs>
ขอเถอะ คูณ6เย่ได้คูณ6แล้วเย่ double เย่เลยผมโอเคแล้วผมสบายใจแล้วพี่ วงหนีด้วย เมื่อกี้ผมยิง นี่ต้
ยิงโดนปู
องยก <laughs> ต้องยก
<laughs>
<laughs> ผมโดนพี่พอดีผมต้องยกพอดี แต่โดนน่ะโดนแน่ๆโดนพี่แน่ๆอ่ะ
โดน
มาเขียวนะ หลังนะข้างหลังนะ
อะไรอะ
มาเขียวอยู่ข้างหลัง วิ่งลงเนิน
มาร์คส้ม กิลลี่ยังไม่รู้เลยอยู่ไหนเนี่ย
แต่วงอะไปทางมาร์ควงอะไปที่โล่งอะเราต้องเข้าที่โล่งอะมีหลุมระเบิดให้เล่นกลางวงอะพี่เนี่ยยกตัวอย่างเช่นหลุมมาร์คซีอะ
โอ้ย
เอาไงดีไปเลยไหม ถ้าไปผมขับรถลงหลุมเลยเดี๋ยว ทางนี้มีที่ให้เล่นไหมพี่
กำลังขึ้นไปดูอยู่
ผมขึ้นไปเอง
มันก็พอจะมีนะตรงห้องน้ำเนี่ย แต่ห้องน้ำมันอยู่นอกวง
นี่ไงหินตรงนี้เล่นได้หินเล่นได้
นั่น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 เพียบเลย เพียบเลย
นี่ไงเอารถมาบังกระสุนไปแล้วเนี่ย เอาเวละ จุดที่ผมเล็งไว้มีคนเข้าแล้ว เอื้อ
มันไปไม่ได้ไง
เพื่อนเฮลกดตรงไหนเฮลวะขอบใจเพื่อนเฮล ใช่ จะให้อะไรตอบแทนมันดีวะ ไม่มีอะไรตอบแทนอ่ะเอากำลังใจไปแล้วกันเพื่อนสู้ๆขอบคุณมาก
โอ้ยซ้ายก็มีขวาก็มี
ใช่ผมว่าจะเคลียร์ขวาก่อนแล้วผมจะเข้าวงด้านนี้
ขวาหนึ่งตัว
ต้องเข้าวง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  โอ้ยจะแตกจะแตก ถ้าไม่มีควันนี่แย่เลย
โอ้ยมึงปลายเต็มทุ่งเลยมึง
เออ ยังจะโดนอีกเหรอ ควันแล้วนะอยู่ในควัน พี่เฮลผมควันรอแล้วพี่ <laughs> ผมควันรอก่อนจะดาวแล้ว ยังหาศัตรูไม่เจอเลยดาวเอาดาวเอา โอเค ว้าว ว้าว คูณ8มา ทิ้งคูณ6เลยน่าโง่ สายเข้าสายเข้า
เดียหลังเข้า
แป๊บนึง เอ้ยเก็บได้ตัวหนึ่ง บนเนินบนเนิน2ตัว3ไม่ใช่2 3 3ตัว เออ
<laughs> ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย